เราจะลองใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านทั้งหมด เพื่อจะสกัด DNA จาก Strawberry ครับ เห็นหรือเปล่า นี่แหละคือ DNA ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมมาร่วมสนุกกับชีววิทยากับ Bio O Yeah พวกเราเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าครับ
เป็นค่ะ
สิ่งมีชีวิตต้องประกอบด้วยหน่วยย่อยเล็กที่สุดนั่นคือ
เซลล์
นั่นคือเซลล์ ภายในเซลล์มีอะไรอะครับ
ออร์แกเนลครับ
มีอะไรครับ มีออร์แกเนลก็คืออวัยวะเล็กๆที่อยู่ในเซลล์ แล้วสิ่งสำคัญมากๆเลยภายในเซลล์นั่นคือ
นิวเคลียสครับ
นิวเคลียส ถ้าเป็นเซลล์ที่มีนิวเคลียส อะไรที่อยู่ในนิวเคลียสอะครับ
โครโมโซมครับ
โครโมโซม โครโมโซมก็คือสารพันธุกรรมที่ถูกบรรจุเอาไว้ภายในนิวเคลียสถูกไหม สารพันธุกรรมเหล่านี้มันใช้ทำอะไรอะ
ใช้ในการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมครับ
นั่นคือในกรณีที่เราจะมีลูกเราจะถ่ายทอดลักษณะของเราไปยังรุ่นลูกถูกไหม แต่ถ้าเผื่อเรายังไม่ได้คิดว่าจะมีลูก มันมีประโยชน์อะไรสำหรับเราล่ะ ตอบง่ายๆเลย สารพันธุกรรมเหล่านี้เป็นรหัสสำหรับการสร้างโปรตีนครับ เคยได้ยินเอนไซม์ไหม เอนไซม์ก็เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งหน้าที่ของเอนไซม์คืออะไร เร่งปฏิกิริยาถูกไหม ปฏิกิริยาต่างๆในร่างกายของเราจำเป็นจะต้องมีเอนไซม์ในการเร่งปฏิกิริยา เอนไซม์เหล่านี้มาจากไหนก็มาจากการสร้างโปรตีนซึ่งถูกถอดรหัสมาจาก DNA ถูกถอดรหัสมาจากสารพันธุกรรมนั่นแหละ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องมีสารพันธุกรรม วันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราจะลองใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านทั้งหมด เพื่อจะสกัด DNA จาก Strawberry ครับ เอา Strawberry ใส่ไปเลยครับ คนละสัก สามถึงสี่ ลูกครับ ใส่ไปเลย ปิดปากถุงให้แน่นเลย พยายามรีดอวกาศออกให้หมดครับ พยายามที่จะรีดอวกาศออกให้หมดก่อนที่จะปิดปากถุง DNA ของเราอยู่ภายในเซลล์ถูกไหมครับ ตอนนี้ Strawberry ของเรายังเป็นลูกอยู่เลยอะเราต้องพยายามที่จะแยกให้มันออกมาเป็นเซลล์เซลล์ทำยังไงดีถึงจะแยกออกมา ใช่ ลองบีบมัน ลอง squeeze มัน ลองพยายามที่จะบดมันด้วยมือของเรา ด้วยแรงของเรา ตอนนี้เราได้สตรอเบอรี่สมูทตี้แล้ว แต่เรายังไม่ได้เอาสารพันธุกรรมเนี่ยออกจากเซลล์เลย มันต้องมีสารละลายที่ใช้สกัด DNA ออกมาจากเซลล์ครับ น้ำ หนึ่งร้อยซีซี สิ่งที่เราจะผสมคือ สอง ช้อนชาของน้ำยาล้างจาน และ หนึ่ง ช้อนชาของเกลือ ตัวน้ำยาล้างจานเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติในการที่จะละลายไขมัน เจ้าเยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็เยื่อหุ้มนิวเคลียสนะครับมีองค์ประกอบหลักก็เป็นไขมันเพราะฉะนั้น น้ำยาล้างจานเนี่ยจะไปทำให้เยื่อเหล่านั้นแตกออกแล้วก็ปล่อยสารละลายหรือว่าสารที่อยู่ภายในเซลล์นั้นออกมาซึ่งก็รวมทั้งสารพันธุกรรมด้วยเอาละทีนี้สิ่งที่เราจะทำคือเราจะตักสารสกัด DNA ของเรานะครับสารละลายในการสกัด DNA ของเราเนี่ยสองช้อนโต๊ะครับใส่ไปเลยแล้ว ปิดปากถุงเลย หลังจากที่เราขยำมาเรียบร้อยทั้งสตรอเบอรี่แล้วก็สารละลายในการสกัด DNA ขยำไปแล้วสักประมาณสองนาทีหลังจากนั้นเราจะกรองครับ ตอนนี้นะครับแต่ละคนได้กรองสารละลายของตัวเองเรียบร้อยเราจะเทแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันแช่เย็นจัดเนี่ยลงไปในสารละลายของเรานะครับปริมาตรที่จะเทลงไปเนี่ยประมาณเดียวกันนะครับ ตอนนี้มันแยกชั้นกันแล้วถูกไหมครับ แยกชั้นใช่ไหมครับระหว่างสารละลายของเราที่มีทั้งน้ำมีทั้งสตรอเบอรี่มีทั้งน้ำยาล้างจานแล้วมีเกลือด้วยครับความหนาแน่นเขาจะสูงกว่าแอลกอฮอล์ของเราเพราะฉะนั้นเขาจะแยกชั้นกันอย่างชัดเจนสิ่งที่แอลกอฮอล์ทำก็คือแอลกอฮอล์จะทำให้ DNA ของเราหรือสารพันธุกรรมของเราเนี่ยเขารวมตัวกันแล้วแยกออกจากน้ำครับแล้วจะเห็นเป็นเส้นใยสีขาวๆครับเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า นี่แหละคือ DNA ครับ วันนี้ครับเราได้ลองทดลองการสกัด DNA จากสตรอเบอรี่นะครับวิธีที่ใช้เนี่ยเหมือนกับวิธีที่ใช้ในห้องแลบเลยก็คือหาวิธีในการที่จะทำให้เซลล์เนี่ยมันแตกออกทำให้เยื่อหุ้มเซลล์แตกออกทำให้เยื่อหุ้มนิวเคลียสแตกออกเพื่อจะปล่อย DNA ออกมาหลังจากนั้นก็ตกตะกอน DNA ออกมาครับถ้าน้องๆที่บ้านหาสตรอเบอรี่ไม่ได้อาจจะลองผลไม้ชนิดอื่นได้นะครับเช่นอาจจะเป็นกล้วยอาจจะเป็นหัวหอมใหญ่ก็ได้นะครับเหล่านี้ก็สามารถจะให้ DNA ได้มากเหมือนสตรอเบอรี่เช่นกันครับแล้วกลับมาพบกับความสนุกกับชีววิทยาได้ใหม่ในครั้งต่อไปของ Bio O Yeah วันนี้สวัสดีครับ